จะบอกมั้งนี่เวลาทำ ไม่บอกเลยลูกพี่กู ฮ่อทับพี่หอย มันคือเลเลเบล
เลเลเบล
เลเลเบล ใส่แล้วที่เหลือไปไหนเข้าท้องกูเนี่ย
อ้าวงับเข้าไปเรียบร้อย
เทเก็บไว้
เผื่อ ใส่ทีหลัง
มันแบบ
ตัวพัดทีหลังมันน่ะ
มันเด็ก
มันแห้งเลยนะ
ใช่ ความเนรี ทีมงานของพื้นที่ดูนะครับ
อาหารเปล่าด้วย
ที่อื่นที่อื่นกินอะไรไม่รู้ครับแต่สำหรับห้วยยางร้อยสองร้อยสามเรากิน เรากินของป่าครับ ที่อื่นนี่พี่น้องอาจจะแยกแยกหากันกินที่นี่ไม่ใช่ครับที่นี่พี่น้องก็กินร่วมกันต่อมาเลยเอาเร็วเร็วตรงนั้นเลยมึงตรงนั้น ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ตรงที่เครื่องแกงไหม้
ได้
ถ้าเครื่องแกงไม่ไหม้นี่ไม่อร่อยนะเนี่ย มีบุญนะมึงได้กินนะไอเว
เอาได้พี่มันทำบุญมาเยอะ
จริงทำบุญมาเยอะจริงปกติไม่ไม่ทำ
อืม
มาทำอยู่บ้านพี่ก็ไม่ทำนิดนึง นิดนึงแล้วก็ไม่ก็เชฟกูไปไหน ไม่ใช่ใส่เนื้อนะ กูลอกกระทะเอากินเฉยๆต้องขอบคุณบางมีว่าบางมีซื้อไว้ผู้สนับสนุนเคยบางคือบางมีร้อยสามครับผม
อืม
เม็ดเลย
นะอย่าถามว่าสูตรอะไรนะเพราะสูตรไม่เคยซ้ำเพราะกูก็จำไม่ได้
อืม
เอาความรู้สึกเป็นที่ตั้ง
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เหมือน มารู้ไหมพี่ปาล์มอร่อยก็อร่อยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
อืม
ไม่กินไม่กิน ชิมได้ หน่อยไปต่อเลย อืมเนี่ยข้าวก่อนดิ สูตรไม่ซ้ำเพราะกูก็จำไม่ได้
<laughs> บายนายอาร์มครัวพื้นบ้านนะครับ